นายอรรถพลเจริญชันษา อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช แถลงข่าวกรณีมีเหตุสิงโตทำร้ายเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์จนเสียชีวิตเมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมา โดยระบุว่าที่ผ่านมากรมได้ตรวจสอบความปลอดภัย และทางสวนสัตว์จะแสดงให้เห็นถึงการดำเนินการของสวนสัตว์ว่ามีความปลอดภัยแข็งแรงเพียงใด ตลอดจนการจัดเตรียมเจ้าหน้าที่ แผนเผชิญเหตุ ชุดปฏิบัติการ การเคลื่อนที่เร็ว ในการให้ความช่วยเหลือเมื่อเกิดกรณีฉุกเฉิน นายอรรถพลกล่าวว่าในส่วนจุดเกิดเหตุมีการส่งเจ้าหน้าที่ลงตรวจสอบเป็นประจำอยู่แล้ว ประมาณ 1-2 เดือนต่อครั้ง ปัจจุบันสัตว์ป่าดุร้ายอย่างสิงโตในบัญชีมีอยู่ทั้งสิ้น 620 ตัว ได้สั่งการให้ตรวจสอบความถูกต้องต่างๆ ในการครอบครองสัตว์ดุร้าย สำหรับกลุ่มสิงโตในจุดเกิดเหตุ เชื่อว่าน่าจะเกิดจากสัญชาตญาณของสัตว์ในการจู่โจม สำคัญที่สุดสิงโตทั้ง 5 ตัวจะต้องถูกกักพื้นที่และปรับพฤติกรรม